ท่านสาธุชนุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนบิณฑษ์ส,สมณีน,นทุกท่านสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่23กรกฎาคม 2,527การป่วยไข้มาสบายผมยังเป็นปกติเมื่อเช้านี่หมอให้ใน้ำเกลือเป็น 1,000cc <oughs> แต่ว่าการทางร่างกายยังโรเรอยู่มากวันนี้ถ้ามีการข่าวสเล็ดแกรบ m i ก็ต้องขออภัยด้วยว่ายังอยู่ในระหว่างการป่วยไข้มาสบายแต่ก็พูด วันนี้ก็ขอเล่าเรื่องความบ้าของผมต่อไปแต่ว่าวันนี้จะเป็นการบ้าเรื่องแร่ยูเรเนียมความจริงแร่ยูเรเนียมนี่ผมก็ไม่เคยสนใจว่าในประเทศไทยจะมีหรือไม่มีแต่ความจริงครับทรัพยากรต่างๆเนะี่ยผมไม่เคยสนใจเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทําจิตมีกังวล แต่ว่าถ้ามีอะไรกระทบใจเข้าหน่อยหนึ่งใจมันก็รู้เขาเ,เองเองการอย่างนี้บรรดาเพื่อนบิณฑษ์ส,สมนเณรจพระาาฎยาโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าเราดีเลิศประเสริฐแล้วความรู้สึกหรือว่าคำว่าทิพิจักุยานที่เราได้ได้กันนี่มันเป็นเศษผงผงเล็กๆที่พระอรหันต์ท่านได้เท่านั้น แต่ก็ยังดีถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้อย่างเป็ดเป็ดสำหรับเป็ดที่บินได้เดินได้ดำน้ำได้ไว่ายน้ำได้ก็ยังดีกว่าเป็ดพลาสติกหรือว่าเป็ดที่เขาทำหลอกไว้ยังไงยังไงก็ยังรู้จักคำว่าเดินไปยังไงไว่ายน้ำไปยังไงดำน้ำดำน้ำไม่หมดตัวจุมแค่หัวก็ถือว่าเป็นการดำน้ำ บินก็ได้ที่บินสูงไม่ได้ก็รู้จักการบินร้องเสียงจะไม่ดังก็จะรู้จักการร้องก็ยังดีกว่าเป็ดพลาสติกหรือเป็ดเป็ดปูนพลาสเตอร์เป็ดปูนเซเมนหรือเป็ดปแดกะสลักด้วยไม้ซึ่งใช้อะไรไม่ได้เลยรวมความมการฝึกท,ที่กุญญ์ของพวกเรา ค่อยๆทําไปอย่าประมาทจงอย่าคิดว่าความดีเราดีเสร็จแล้วนี่ไม่ถูกต้องถาาว่าท่านอยาจะถามว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้นได้ยังไงความจริงผมอยากจะพูดให้ฟังอยากจะบารมความจริงว่าพวกท่านเนี่ยเพราะบ่าดาญาโจมทั้งหลายนี่เก่งกว่าผมมากการฝึกวิชานี้มาจากหลวงพ่อปานแต่ความจริงวิชานี้จริงๆนะครับ ผมเริ่มได้มาตั้งแต่ปอตั้งแต่อายุเจ็ดปีเจ็ดปีเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นมันจะถูกต้องตรงความตามความเป็นจริงแล้วก็ไปนอนบ้านไหนขึ้นแรกจะพบว่าคนบ้านนี้ตายไปแล้วกี่คนแล้วทรัพย์สมบัติมีที่ไหนอะไรบ้างที่มีความสำคัญแต่ที่รู้นี่ผมก็ไม่ได้ไม่ทำให้รู้มันรู้ขึ้นมาเฉย สำหรับคนตายเวลากลางคืนเขามาแสดงตัวให้ปรากฏเขาก็บอกเขาชื่อนั่นชื่อนี้เป็นอะไรกับเจ้าของบ้านแล้วก็บอกฐานะความเป็นอยู่บอกทรัพย์สินที่เขายังให้ไว้ไม่หมดลูกหลานยังไม่ทราบบอกให้บอกด้วยนี่มันก็เป็นความรู้สึกแต่ว่าถ้าคนที่ตายไปแล้วเขาแสดงภาพให้ปรากฏผมก็ไม่ทราบว่าได้มาจากอะไร แต่เหตุที่เพิ่งทราบในชาตินี้คือว่าท่านแม่บังคับให้ภาวนาว่าพุทโธก่อนหลับก่อนที่จะหลับจริงๆอย่างน้อยแต่ว่าให้ท่านฟังสามครั้งและต่อมาเมื่อโตขึ้นมาแล้วเป็นพระผมก็ใช้อารมณ์สมาธิแบบหนึ่งคือว่าผมจับพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ที่เราความีความพอใจ นั่งก็ดีเดินก็ดีนอนก็ดียืนก็ดีเห็นอยู่ในอกเสมอเวลาเดินไปไหนพวกก็บังคับให้จิตเห็นภาพพระพุทธรูปในอกม่ละไปไหนทำอะไรก็ตามถ้าว่างจะภารกิจนิดเดียวจิตผมก็เห็นภาพพระพุทธรูปในอกแล้วต่อมาก็เห็นพระพุทธรูปในสมองอีกองหนึ่งก็เห็นไว้เป็นปกติตอนนี้มีความสําคัญว่าถ้าใครก็พูดอะไรขึ้นมา ภาพนั้นยะปรากฏกับจิตทันทีถ้า <c oughs> ถ้าท่านจยถามว่าตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ <c oughs> การเห็นภาพพุทธรูปก็ตั้งเวลาผมตั้งเวลาไว้เฉพาะที่ว่างว่างจากการงานต่างๆของจิตอมมันเห็นไปนอัตโนมัติถ้าว่างจากภารกิจอย่างอื่นมันจะเห็นภาพพุทธรูปเข้ามาทันทีถ้าเดินไปไหนอันนี้บังคับจริง บังคับเลยหเห็นตลอดเวลาจนกว่าจะเข้าถึงที่การทำอย่างนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความรู้สึกตามเสียงเขาพูดใครพูดว่าอย่างไรแล้วก็สงสัยบางทีไม่สงสัยหเห็นภาพนั้นเลยอันนี้ก็เป็นมาตั้งแต่เด็กจากเด็กถึงความเป็นพระแต่ก็จงอย่านึกว่าเลิศหรืวรอว่าเสด็จยังครับเป็นชั้นอนุบาลเท่านั้น ความดีนี่มันจะสลายตัวเมไรก็ไม่ทราบแล้วต่อมาเรื่องนี้พูดของแรกยูเรเนียมผมก็จำพอสอไม่ได้ถ้าจำได้ก็ไปถามเจ้ากรมเสริมท่านดูว่าพอสอเท่าไหรก็ไม่ทราบท่านเอาถ้อยคำของพระองค์หนึ่งมาบอกว่าที่ลําปางมีแร่ยูเรเนียม ถ้าก็แผนที่มาให้ดูไอ้เรื่องแผนที่แผนทางเนี่ยผมไม่เข้าใจในมันเลยผมไม่สนใจก็เลยบอกแต่ว่าเอางี้ก็เลยกันพอท่านพูดความรู้สึกมันก็เกิดว่าที่ภูเขาลูกนี้มันมีสองจุดแต่ว่าสองจุดนี่มีปริมาณไม่สูงแต่อยู่ตื้นถ้าเจาะขุดลงไปจะจะไม่ลึกถ้าเครื่องวัดไปทางเครื่องบินเครื่องวัดจะสั่นมาก เขานอยู่ตื่นีกถึงจุดนี้ปริมาณมันมากเกรดเหมือนกันแต่มันอยู่ลึกเครื่องวัดเข็มยรยสันน้อยผมก็ไม่รู้เขาวัดกันด้วยอะไรความรู้สึกมันบอกเป็นเข็มๆผมบอกท่านแล้วผมก็ไม่เช่นแน่ใจเลยแต่ว่าผมมั่นใจว่าความรู้สึกเป็นไงผมบอกตามนั้นผิดก็ผิดถูกก็ถูกผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหก ผมนึกว่าท่านจะกรมเสริมท่านจะไม่ไปรุ่งขึ้นตอนเย็นท่านกลับมาบอกไปแล้วครับแล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆผมก็เลยมีความมั่นใจว่าโอ๋หนอความรู้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทเจ้าทรงประทานนี่มีคุณมีประโยชน์มากต่อมาก็คุยกันทั้งเรื่องแาแรอยู่เลืเนียม,มีที่ไหนบ้าง ผมก็เรียนทายา่าว่าเอางี้ดีกว่ารู้แค่นั้นยังไงเราก็ทําไม่ได้ <c oughs> ว่าเราจะไม่ทราบว่าใครแย่ได้อยู่เรเนี่มขมาได้ต่อมากลับมาถึงวัดเ,เรื่องต่างๆนี่คุณทั้งหลายถ้ามันสะดุดนิดเดียวจิตมันมีสภาพจํามันจิตจํามันได้ผมนั้นเลิกจําแต่มันจะจําของมันก็เป็นอนุว่า เมื่อมาถึงวัดอารมณ์เดิมอย่างมันมันค้างอยู่พออารมสงัดใจสบายไม่ใช่นั่งสมาธินะครับเรือนั่งเล่นเล่นลมพัดเย็นเย็นใต้ต้นสตือก็มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่าแร่ยูเรเนียมมีที่ไหนบ้างเวลานั้นมันมีความรู้สึกเฉพาะจุดใหญ่ๆจริงๆปริมาณสูงมากมีถึง16จุดในประเทศไทย แล้วก็ทราบอารมณ์จิตก็บอกเปก็นการประจุดย่อยๆย,ย,ยังมีเยอะแต่ก็เลยขี้เกียจจะรู้ถ้ารู้ไปมันก็แค่นั้นแหละก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรคือคำไม่มีประโยชน์หมายความผมไม่มีประโยชน์สำหรับผมผมเอามาไม่ได้และคนไทยที่มีความสามารถผมก็ยังไม่ทราบว่าใครแต่ต้องมีแน่ปีนั้นจำได้ปีที่รู้หนัก ที่รู้ว่ารลยูเรเนิมมีมากคงจะเป็นพศอ .2516 อือมั้งผมจันประจำวันเวลารู้ไม่ได้ไม่ได้จำแต่ว่าเมื่อปีพศอ .2516 อความมุ่นวายเกิดขึ้นภายในกรุงเทพ <c oughs> ผมก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งคิดว่าในประเทศไทยนี่มีใครบ้างไหม ที่เขามีความสามารถเรื่องแร่ยู่รนเนียนมถ้ามีก็จะดีมากความจริงผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะพบคนที่มีความรู้ความสามารถ <c oughs> เรื่องเอาแร่ยูเรนเนียมขึ้นมาใช้แนึกในใจว่าถ้ามีจริงขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดนใจบุคคลนั้นมาพบภายในสามวัน แต่ก็เรื่องน้าสัจจัน์วันที่สามรก็นอนเล่นลมพัดเย็นๆใต้ต้นสตือเหมือนกันเวลาใน,นกระแสไ้ฟ้ามันก็มีดอกแดกดอกเดกก็กลาวันเขาก็มาคอยจายจายกลางคืนเป็นต้น <c oughs> แล้วก็กําลังกระแสไ้ฟ้าก็น,น้อยเราก็ต้องไปพักอาศัยลมธรรมชาติโคนต้นไม้ไปสบาย ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณจะไม่ถึง40่สิบผูเราขาวหน้าตาดีนั่งรถเมย์ผ่านมาเมื่อรถเมย์มาถึงวัดหลังวัดทึงก็ลงลงแล้วก็เดินเข้ามาความจริงคนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยมาท่านหน้าตาท่านดีอธัธยาศัยก็ดีมากเป็นคนนิ่มนวลน่ารัก <c oughs> ผู้ชายก็ดีคุยไปคุยมาผมก็สงสัยในท่าน ว่าท่านผู้นี้เป็นใครไม่เคยรู้จักมาก่อนและมาก็ไม่แสดงว่าจะมีธุระอะไรสักอย่างมาคุยเฉยๆก็เลยสงสัยว่าคนนี้จะมีความรู้สึกมีความสามารถนองแร่อยู่ระเนียมไหมก็ถามท่านทว่าท่านเคยศึกษาเรื่องนําแร่อยู่รเนียมขึ้นมาจากพื้นดินไหมพอพูดเรื่องแร่่านบอกโอ้ลวงพ่อครับผมเรียนเรื่องนี้มาโดยตรง จากต่างประเทศแร่ทุกประเภทผมมีความเข้าใจผมศึกษาเรื่องแร่สำหรับแร่ยูเรเนียมนี่เอาขึ้นมาได้แน่ครับ <c oughs> เอาขึ้นมาได้แน่แล้วมีประโยชน์ผมสามารถาขึ้นมาได้ <c oughs> เพราะว่าผมเรียนแล้วก็ฝึกเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศรวมความท่านทั้งเรียนท่านทั้งฝึกท่า,ทา,ทามีความมั่นใจ แต่ท่านบอกว่าถ้าจะนําขึ้นมาต้องเพิ่มคากระแสไฟฟ้ากําลังไฟฟ้ามากกว่านี้ครับเพราะกำลังไฟฟ้าเท่านี้ไม่พอใช้ต้องใช้กระแสฟ้าจิงเป็นจังหวะจังหวะให้รังสีมาห่อตัวผมก็ขอพูดเพียงไว้ตรงนี <c> ้ <oughs> เป็นล้วว่าก็ปลื้มใจว่าเอ้ประเทศเราคนที่มีความสามารถจะมีอยู่ฉะนั้นในเมื่ออกาสดี จังหวาถึงการเวลาเข้ามาถึงแร่ยูเรเนียมคนทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากหลังจากนั้นต่อมาถอยหลังจากนี้จากพอศ .2527 ไปประมาณ2-3ปี <c oughs> ผมก็จำไม่ได้ผมก็ไม่ค่อยสบ,บายร่างกายมันก็สุดซมป่วยๆนั่งรับแขกบันนั้นเป็นการบางอื่นญาติโยมพุทธบริษัท ไม่ค่อยจะมีใครมามีญาติโยมผู้ใหญ่คือผู้เท่ามาสามสี่คนแล้วก็เดินทางกลับแต่ว่าท่านผู้เท่าสามสี่คนจะกลับก็มีมนเด็กสาวๆเธอหน้าตาอย,ย่างสาวแต่งงานนล้วยังก็ไม่ราบเธอบอกว่าเธอเป็นนักศึกษาจุฬาลงกรณ์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่หรือไม่ใช่เป็นคำบอกเล่าของเธอ เรื่องคนนี้ผมขี้เกียจสงสัยเธอว่าอย่างไงก็ว่าตามนั้นเธอมาถามว่าหลวงพ่อเจ้าค่ะพูดเก่งน่ารัก่าประเทศไทยมีแร่อยู่ในนี้ไหมก็บอกเธอว่าฉันไม่ได้สำรวจละเอียดแค่กระทบใจเท่านั้นทราบว่าแหล่งใหญ่ๆของเรามีมีสิบหกแห่ง <c oughs> แล้วก็เป็นแร่ยูเรเนียมที่มีคุณภาพสูงกว่าต่างประเทศเขาแล้วเธอก็ถามต่อไปว่าที่หลังจังหวัดอุทัยนี่มีเมนงพ่อตอนนี้ผมก็เล่นเพลงเดาผมก็ถามาหนูคณะของหนูห้าหกคนเนี่ยไปพบมาแล้วใช่ไหมที่หลังจังหวัดอุทยัยกเธอก็พากรัวรับรบอกใช่เจ้าค่ะ ถามว่าหลวงพ่อทำไมจึงรู้ก,ก,รก็เลยบอกหลวงพ่อก็คุนแก่ก็เดาๆถ้าเธอปร,รบที่ไหน,สนแสดงว่าเธอไปมาแล้วจากที่นั่นแก่ก็บอกไปมาแล้วก็เลยยอมรับแกว่าในป่าหลังจังหวัดอุทัยออกไปที่มันหมายที่ว่าถึงไม่น้ำเมือยกันเลยนะพุ่งตรงออกไปนี่หรือจะอาจจะใกล้เมืองกาญก็ได้ มียอดยูเรเนียมขนาดหนักเป็นปริมาณสูงกว่าที่อื่นและเกรดดีมากกระมความว่าผมพูดเรื่องนี้นะไอ้นี่มันเป็นความบ้าส่วนหนึ่งที่บ้านรับๆไม่มีใครเขาว่าบามากมากมันก็บ้าสน,น้ำมันเพราะบ้านน้ำมันนี่ผมสวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ลงเป็นหนังสือ เลยว่ายาวไปหน่อย <c oughs> บ้าไกลว่ายาวบ้าไปมีปริมาณสูงแต่ก็ไม่เป็นไรพอพอสองผมก็เลิกบ้าหยุดการบ้าแต่ผมก็มาบ้ากับตุ้มก็ะติมก็ตุ้มกระติ๋มเรื่อง,รงแรกอยู่เรื่อยเนี่ยแล้วต่อมาก็เรื่องทองนี่สิ่งที่ผมสนใจจริงๆ อย่างอื่นผมไม่มีความรู้กับเขาพวกแร่ต่างๆมันมีค่ายังไงผมไม่รู้ถ้าให้ผมไปกดแร่ผมก็เสียแรงเปล่าตอนนี้เพราะอะไรผมไม่รู้ค่าของแร่มันเหมือนกับไก่ไม่รู้ค่าก็เพชรหละพลอยเห็นก็เป็นหินธรรมดาแต่สิ่งที่ผมสนใจมากก็คือทองคําธรรมชาติหรือทองคําที่เขาถล,งลุงหลอมแล้วแต่ว่า ทำเป็นสร้อยหรือไม่ทำก็ตามว่าในพื้นบีพบภายใต้แผ่นดินของเมืองไทยเนี่ยมีไหม <c oughs> ในเมื่อความสงสัยเกิดขึ้นอารมณ์ดงหนึ่งก็เกิดขึ้นว่าจะยุ่งทำไมนะทำไมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโลกเราถ้าติดอยู่ในภาวะของโลกเราก็ไม่สิ้นทุกยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ เราคนจาวางอารมณ์เสียไม่คนจะยุ่งรู้ไป่อไม่ใช่เรื่อง <c oughs> แต่ต่อมาอารมณ์หนึ่งมันกเกิด <c oughs> อารมณ์หนึ่งมีความรู้สึกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแปกหามตามคติของโบราณรู้ไว้จะเป็นอะไรไปจะได้ทราบว่าทองคำธรรมชาติมันก็เป็นโลหะประเภทหนึ่ง ซึวความจริงแล้วถ้าคนไม่นิยมมันก็ไม่มีค่าอะไรเป็นโลหะประเภทสีเหลืองแต่ความจริงสิ่งที่เป็นโลหะสีเหลืองไม่เท่าไ,ไม่ใช่ตทงคําก็เยอะไป <c oughs> เวลานี้เขาก็ทําทกันได้สีสวยกว่าทองคํำ <c oughs> แต่ว่าคนไปยอมรับว่าทองคํามีค่าสูงฉะนั้นทองคําจึงมีความสําคัญสําหรับโลกอยู่มากทุกประเทศถือทองคําเป็นสําคัญ จะซื้อข้าวซื้อของกันก็ถือว่าต้องทองคําเข้าไปแลกเปลี่ยนก็เป็นนั้นว่าไอ้จิตดวงนั้นมันก็บอกมีความรู้สึกว่าควรจะรู้แต่ผมก็เก็บอีกดวงหนึ่งก็บอกอย่ายุ่งเลยเนี่ยอารมณ์ของคนไม่เสมอกันนละคุณนะบรรดาท่านที่รับฟังในญาติโยมบริษัทฟังดูอารมณ์ให้ดีอารมณ์ดวงหนึ่งคืออารมณ์หนึ่งมันต้องการจะรู้ ไม่ต้องการรู้ขึ้นมาแล้วความโลภมันจะมีไหมแต่ว่าผมขอยืนยันความโลภอย่างอื่นอาจจะมีมีหรือไม่มีก็ไม่ทราบแต่ว่าความโลภเรื่องขุดทองคําไม่มีแน่ผมจะเล่าเรื่องเราขุดทองคําของพระท่านหนึ่งมันก็ยาวเหยอะเกินไปขอเล่าเรื่องนี้ไปก่อนที่หลังท่านนึกได้ก็คุยเป็นาตัวนั้นก็ตัดอารมณ์ต่อมา หลังจากนั้นแล้วไม่นานม <c oughs> ันเป็นเวลาการประมาณเดือนเจ็ดเขาเรียกเขาเดือนเจ็ก็แล้วกันเอเดือนพฤษภามิทุน,นามาต่โผดกันนะเอาเดือนแท้ๆเดือนไทยแท,ท้ๆคือเดือนเจ็ดก็มีภารกิจไปดำเนินสะดวกคือไปบ้านคุณเฉลิมคง,งทองเธอคุณนิมนต์ประจําปี แต่ว่าเวลานี้ไม่ได้ไปมาสองสมปีแล้วไม่ไหวจริงๆอยู่ที่วัดนี่แค่ลงสอนก็มาฐานยังไม่ไหวถ้าเดินทางไกลขนาดนั้นก็จะแย่ใหญ่ก็ต้องงดไปบ้านคุณจะเลิมคงทอนแล้วก็เลยไปจังหวัดชุมพรไปที่อำเภอท่าแสะน่าจะเขาเรียกอำเภอท่าแสะนะ ล้วไปหมู่บ้านไก,กลๆช่งหมู่บ้านไม่โต <c oughs> ตัวบ้าคันก็ไม่โตไปที่นั่นเขาก็มีการเรียกว่ามีการไหว้ประจําปีทําบุญประจําปีกัน,น,นแต่พณีการทําบุญประจําปีเพื่อความอยู่ไปสุขก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เทวดาไหว้พระเป็นของธรรมดาของคน แต่ว,ว่าคนจะคิดว่าหวหยเทวดาเป็นของไม่ดีเป็นเรื่องของท่าน <c oughs> แต่ว่าจงอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้นานุสติสิบประการในพระกรรมฐานมีเทวดานุสติการนึกถึงความดีของเทวดาไว้ด้วยฉะนั้นผมจะเห็นว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาทําไม่ผิดเวลาที่เขาบูชากันเขาก็นมนผมไปมั่ง ผมก็ไปในเมื่อเขานมีมนไปไมันก็ไม่เสียหายอะไรเขานั่งก่อนนี้เขาจะไหวสารเขาจะไหวเทวดาเขาก็ไหวพระกร่อนผมก็นึกในใจว่าผมเป็นพระดีพอที่เขาจะไหวแล้วอย่างก็ไม่ทราบเขาผมเองไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นคนดีการนาที่เขาไหวเขาบูชาก็สวดกันมันก็ใช้เวลา <c oughs> ้เวลาที่ต้องใช้เวลาเช่นนานอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าวิธีกรรมเขาจะเสร็จผมก็ไม่มีเวลาจะคุยกับใครเขาวุ่นวายกันอยู่ก็นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเวลานั้นมีความรู้สึกว่ามีเทวดาสี่องค์เรื่องเทวดาเนี่ยผมเชื่อสี่องค์ท่านประกาศตัวท่านท่านบอกบองค์นี้คือทา้าวเวสสวรร องนี้ท้าทศรถองนี้ท้าวิรุณหก,ออกนี่ท้าวิรุณปักเป็นท้ามหาราชทั้งสี่ท่านมาทั้งทถามบอกว่าถ้า <c oughs> คุณเจ้าสงสัยเรื่องปลาในทะเลซับใช่ไหมเรื่องปลาในทะเลซับมันเป็นอย่างนี้มันมีหนองอยู่หนองหนองใหญ่มีน้ำตลอดเวลามีปลาชุมมากเป็นที่หากินของชาวบ้านเลี้ยงชาวบ้านได้ดี แต่ว่าปลาที่ตั้งใจเลี้ยงไม่ตั้งใจเลี้ยงผมก็ไม่รับแต่ว่าชาวบ้านก็ไปจับมากินชางคนก็จับกันมาแค่พอกินไม่ซื้อไม่ขายวันหนึ่งท่านผู้มีสตังค์ไปทําไร่ไปทําสวนทุเรียนที่นั่นท่านกระหวังความร่ํารวยจากหน้องใหญ่ที่มีปลามมากปลาชุมเหลือเกินวกเดินผ่านไปเห็นแต่ว่าพอเอาเครื่องสูบสน้ําก็จะเสร็จหลายเครื่อง กว่าน้ำเยะแห้งก็จะเวลาก็ย็ใกล้คำ่ำค่ำแล้วไม่ใช่ใกล้คำ่ำเป็นการค่ำเลย <c oughs> ต่างคนต่างเห็นปลามากมายคิดว่าวันพรุ่งนี้เถอะทุกคนตั้งแคมป์รอมาใครมาเอาไม่ได้แน่เรามาแต่ว่าพอตอนเช้าปลายกว่าปลาหายหมดเหลือปลายอยู่สามตัวน้องนั่นไม่รู้ไปไหนแล้วก็มีนายบุญสมเจ้าของบ้าน เคยไปที่ท่าไปที่ถ้ำปลาถ้ำปลาเขาเล็กๆต่ําๆเป็นถ้ำลงไปเธอบอกคือมันมีมีโพรงลงไปเคยไม่ไปองค์ต่อไปเห็นน้ําน้ํากว้างขวางมากไปรู้ไปถึงไหนเธอเคยทําแพรโยกกล้วยลอยไปไม่รู้ว่าที่สดไปที่ไหนกว้างขวางมากอันนี้พ่อเธอไล่ฟังผมก็สงสัยตรงนี้ว่าไอทะเลน้ําจืดอ,อยู่ที่ใกล้ทะเลน้ําเข็ม แล้วก็บริเวณนั้นมีปลามากเธอบอกปลามากมายเหลือเกินปลามาจากไหนอยู่ได้ยังไงอันนี้แปลกใจใต้ดินเรื่องนี้สงสัยท่านธรรมราชท่านหนึ่งทเทนท่านให้นามว่าท้าวเวสุวรรพว่าพดยคุณเจ้าสงสัยในทะเลทัพย์ใช่ไหมผมจะพาไปดูวงความแล้วท่านก็พาไปดูตามความรู้สึกว่าตามความรู้สึกมันฝัน ว่าท่านไปไหนก็ไปด้วยกันลงไปดูโอ้ทะเลซัพย์เขาเรียกทะเลถูกแต่ว่าความจริงที่เขาเรียกทะเลทรัพย์มันเป็นหนองน้ําใหญ่แต่ไม่ใหญ่ท่าปริมาณของน้ำน้ำจริงๆภายในนั้น <c oughs> มันกว้างขวางมากมายบ้างปลาตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดหนักใหญ่ขนาดโลมานี่ก็มีเยอะ ผมไปพบประหมอตัวหนึ่งประหมอแล้วเนี่ยประหมอตาหนาแล้วเนี่ยโอ้โหใหญ่เหลือเกินถ้าจะเทียบกับเรือพายก็บเรือหมูขนาดใหญ่แล้วถ้ออาเราชี้ดูฝูงปลาหมอก็มากปลาตะระมมกปลาช่อนปลาสะดุก็เยอยะแยะปลาเขา้าโอ้มันใหญ่ใหญ่จริงๆอย่ยงนึกในใจว่าปลาพวกนี้ต้องมีอายปเปุเป็นเป็นสิบหรือเป็นร้อยปี ก็ยังนึกดีใจว่าเธออยู่สถานที่นี้ปลอดภัยเธอมากเมื่อผ่านจากที่นั้นไปแล้วเธานก็พาเรื่ยอไปขึ้นจากทะเลทะเลใต้ดินขึ้นไปช่วงในระหว่างภูเขาลูกหนึ่งซึ่งมันยาวเหยียดอยู่เหนือเพื้นที่ที่พักเป็นภูเขายาวมากข้างในเป็นถ้ำใหญ่ยาวเหลือเกินแล้วในนั้นเป็นทองแท่งทองแท่งในความกว้างข้ความหนานะี่ย ของแต่ละแท่งประมาณหนึ่งฟุตยาวจริงๆประมาณสามฟุตแต่ละแท่งแล้วกว้างจริงๆก็ประมาณฟุตเสร็จๆวางเรียงเป็นตับเป็นกระแพงสูงเหนือหัวพวกไปไหนๆความสูงจริงๆประมาณสิบเมตรวางเรียงจริงๆนับเป็นแถวได้สิบแถวได้ยาวยาวเกินแถวนะยาวเกินครึ่งกิโลเมตร เป็นทองแท่งมหมาสารพวกก็ตกใจเอ๊ะถามทองอะไรพอถามทาเทวท่านเวสุวรรณว่าทองอะไรมาอยู่ที่นี่แลวใครนํามาเก็บท่านเทวาวเวสุวรรณไม่ทันยตัตอกก็มีเทวดาสององค์เป็นเจ้าหน้าที่รักษาเป็นเทวดาชั้นจาถุกมหาราชแต่งตัวสีแดงประดับเพชรมาถึงทได้ยกมือไหว้ทเทวิวฐสุวรรณท่านบอกท่านเขารับ ทองนี่เป็นทองสําหรับพระเจ้าจากักรพรรดิถ้าใครเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิมาต้องขนไปให้เขาถ้าใครจะนําไปนันําไปไม่ได้นะครับท้าเวสวรรณ์นก็บอกว่าฉันพาพระถ้ามาดูฉันจะม,มาเอาล็กอกมันไปค้นทองของเธอเทวดาทั้งสองคนยกมือไหว้ท่านาเทวสวรรณ์แล้วก็หลีกไปท่านาเวสวรรณ์่านก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันครับในเมื่ออย้าของก็ห่วง <c oughs> ผมพาพระคุณเจ้ามาชมว่าไอ้รั์ใต้ดินมันมีมากๆก,กว่านี้เยอะเราก็ไปที่อื่นดีกว่าเขาหว่วงเราก็ไปท่านก็พาไปความรู้สึกว่ามันไปใต้ดินไปเจอเทาอีแหล่งหนึ่งโอ้โหเขานี้ไม่เคยจไกลขึ้นมาทางเหนือจากบ้านนั้นตามถนนสายชมพรประจวก ท่านเดินทางขึ้นมาประมาณ3 0กิโลเสร็จเจแล้วก็จะมีทางเดินออกไปถ้าเดินผิวดินออกไปจากถนนเส้นนั้นห่างประมาณไปกิโลไปเจอแหล่งทองธรรมชาติมหาศาลเลยโอ้โหโไปกว้างใหญ่ไพศาลมากปริมาณเนื้อที่ที่ทองธรรมชาติกองอยู่นั้นมันดูแล้วลร้อยไร่เศษเกิดถึงสองร้อไร่ แลยกองอยู่หนเป็นเม็ดทรายธรรมชาติจริง,รงๆสวยสุขอารามแต่บรรดาท่านทั้งหลายจะพูดอะไรกันไม่ได้ในเมื่อสัญญาณบอกเวลาปรากฏหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนเรื่องทอง,งเรื่องเธอนี้ไว้ฟังกันในคัดเศษหน้าต่อไปสำหรับเวลานี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสุสมณเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี